สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา สาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะ อาราเมตตระโคภควาภิกขุอามันเตสิ ภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจาเมตตายภิกขเวเจโตยมุติยาอาเสวิตายภาวิตายพหุรีกตายาญาณิกตายาวัตถุกตายาอนุทิตายาปริจิตายาสุสามารัฐายาเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังฆากตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินาปาปะกังสุปินังปัสสติมโนสานังปิโยโหติอมโนสานังปิโยโหติเทวตาราคันตินาสะอาคิวาวิสังวาสัทธังวากามติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสิทติอาสัมมุลโหการังกโรติอุตริงอัป อปติวิชันโตพัมหมาโรกูปโคโหติเมตตายภิกขเวเจโตยมุติยาอาเสวิตายภาวิตายพหุรีกตายาญาณิกตายาวัตถุกตายาอนุทิตายาปริจิตายาสุสามารัฐายาอิเมเอกาทัสสานิสังสาปฏิคังคาอธิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติอธิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติอธิทิสาภรณาเมตตาเจโตยมุติกติหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติกติหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติกติหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตยมุติ ปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติสัตตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติทัสสหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตยมุติกตเมหิปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติ สัพเพสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุคราเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอัตตาภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติกาตเมหิสัตตหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติ สัพเพอิทิโยเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุริสาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอริยาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอนัริยาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเทวาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพมนุสสาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพวินิปาติกาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิสัตตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุตติ กาตเมหิทัสสหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตยมุตติสัพเพปุรติมายาทิสายาสตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาสตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาสตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาสตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายาสตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาสตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาสตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาสตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาสตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายาสตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปรติมายาทิสายาปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายาทิสายปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพ ปุรถิมายาทิสายภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรถิมายาอนุทิสายภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาอนุทิสายภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายานุทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายาอัตตาภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาอัตตาภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาอัตตาภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาอัตตาภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายาอัตตาภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาอัตตาภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาอัตตาภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายาอัตตาภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพหิติมายาทิสายาอัตตาภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาอัตตาภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปรติมายาทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายาทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายาทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายาทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุรติมายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาเหติมายาทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุปาริมายาทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัจจานิคา สุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายาอริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาอริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาอริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาอริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายาอริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาอริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายะอริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายทิสายะอริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายทิสายะอนัริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายะอนัริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตารายาทิสายะอนัริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายะอนัริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะอนัริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนัริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนัริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนัริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายะอนัริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายทิสายะอนัริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายทิสายะเทวาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายะเทวาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายะเทวาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายะเทวาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะเทวาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายะเทวาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายทิสายะเทวาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพบุรติมายทิสายมนุสสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายมนุสสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายมนุสสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายมนุสสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายมนุสสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายมนุสสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายมนุสสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายมนุสสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายมนุสสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายมนุสสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพบุรถิมายทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรถิมายาอนุทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิทัสสะหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีระนังวัจเจตวาอาปีรานายาอุปคาตังวัจเจตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวัจเจตวาอสันตาเปนะปริยทานังวัจเจตวาอาปาริยทาเนนะวิเหสังวัจเจตวาอวิเหสายาสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุกิโนสุขิตตาโหนตุมาทุขิตตาติเมหิอัตตหากาเรหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตายติติเจโตสัพพพยาปาทะ ปริยุทธาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจเตโตมุตติจติเมตตาเจโตมุตติเมตตาพัมหมวิหารภาวนานิธิตา